ว้าย
น้องหนึ่ง ลื่นจัดดึงหัวยังง่าย
อยากโหลดบ้างอ่ะ
ก็เดี๋ยวโหลดให้ก็ส่งที่อยู่มาสิ
ทำไมไม่โหลดมาตั้งแต่แรกก่อนจะเล่น
ผมว่าผมไม่ทีบิวไปให้พี่ละผมว่าเดี๋ยวผมไปโหลดให้ที่บ้านเลยเดี๋ยววะ
ตลกไม่ต้องมาหรอก
เอาที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวผมไปโหลดให้
ไม่เอา
พี่นาทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังจะเล่น Free Fire
แล้วเล่นกับใครอ่ะ
เล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวเนี่ย
จะเล่นปะล่ะ
ฮะ
อยากเล่นด้วยก็บอกมาเหอะ
แล้วให้เล่นไปล่ะ
ก็มาดิเขาขึ้นแดงแล้วนะ
อะไรนะขึ้นแดงแล้วเหรอ
ใช่ เล่นเองด้วย
เล่นเองเลยให้คนดูแบก
แบกคนดูดิ
อ๋อ
คนดูแบกอะไรนี่เป็นคนแบกคนดูเอง
แบกคนดูด้วย
ไม่เชื่อถามคนดูดิ
เคเคกันเดี๋ยวรอเป็นเข้าเกมแป๊บนึงเออพี่นา
ฮะ
พี่นาเคยใช้ BlueStacks ห้าป่ะเวอร์ชันใหม่อ่ะ
ไม่เคยใช้แต่เวอร์ชั่นเก่าอะตอนเนี้ย
อ๋อมันจะใช้เวอร์ชันเก่าอยู่ใช่ไหม
ใช่มันดียังไงอะ
ก็มาเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะว่าเวอร์ชันใหม่มันดีไงก็จะเป็น e-booster ที่เร็วที่สุดนะครับที่เคยมีมานะพี่นาแล้วก็ให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมที่สุดยอดนะครับแล้วก็
ครับ
เอฟ พี เอส สูงและเสถียรมีเกมให้ดาวน์โหลดมากมายด้วยลดการใช้แรมทำให้เครื่องไม่หน่วงและเล่นได้ต่อเนื่องก็พูดง่ายๆก็คือแบบทำให้แบบคอมเรามันไม่หน่วงอ่ะแล้วแบบเล่นได้ต่อเนื่องเลยอ่ะงงไหม
ก็คือเล่นลื่นกว่าเดิมหมอ
อ่าใช่ประมาณนั้น
มาโหลดให้เลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มาโหลดให้เลย
เดี๋ยวโหลดให้แล้วก็เทียบกับ
ทำให้ด้วย
e-booster อื่นๆแล้วเร็วกว่าแล้วก็เบากว่าด้วยนะพี่นา
นั่นแหละมาทำให้ด่วนเลย
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งลดการใช้ทรัพยากรเมื่อเปิดหลายๆจอด้วยจะบอกให้
แล้วยิงหัวง่ายเลยดิอย่างเงี้ย
โอ้แน่นอนก็คือเอาง่ายๆนะผมเปลี่ยนมาใช้เวอร์ชันห้าเนี่ยได้ได้สักพักใหญ่ๆละแต่ผมยังไม่ได้บอกพี่นานะ
โอเค โอเคเดี๋ยวคืนนี้ทำให้หน่อยนะ
โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวคืนนี้เทปวิวไปให้
แพรว่าแล้วทำไมยิงแม่นใช้ BlueStacks ห้านี่เองโหแล้วก็ไม่ยอมบอกเฮ้ย
<laughs> ก็นี่ไงก็ก็เนี่ย
มีอะไรดีๆไม่เคยจะบอกอ่ะปล่อยให้ใช้แต่อะไรเก่าๆใช่สิ
ก็นี่ไง
นี่มันเก่าแล้วนี่
ไว้เก่าอะไรสำหรับผมพี่นาใหม่เสมอก็เดี๋ยวโหลดให้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดให้
ใช่สิ
เดี๋ยวโหลดให้มาพี่นาเดี๋ยวกดก่อนละกันเออพี่นาผมว่าผมไม่ทีบิวไปให้พี่ละผมว่าเดี๋ยวผมไปโหลดให้ที่บ้านเลยเดี๋ยววะ
ครับ ตลกไม่ต้องมาหรอก
เอาที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวผมไปโหลดให้
ไม่เอาไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะไม่ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนอื่นโหลดให้ก็ได้
ไม่
BlueStacks ห้าใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวดู YouTube เอา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหลดให้ไม่คือถ้าไม่ให้ลิลลี่ผมจะขอที่อยู่ผู้จัดการเองเลย
ไม่เอาไม่เอา คือถ้ามาก็ปิดประตูใส่อ่ะ
โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมปีนเข้าไป
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
นะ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 อย่าอย่าไปหาไง
อย่ามาเซาซี
<laughs> ใช่สิผมมันผมมันเด็ก
ใช่สิอะไร
ผมมันเด็กน้อยในสายตาพี่นานี่
ก็ใช่อะสิก็พี่น้องพี่น้องไง
โอ้โห
พูดไม่รู้เรื่องนะหลายรอบแล้วนะ
นี่ผมเกิดมาปีกว่าเนี่ยคือแบบ
ทำไมเราดื้อจังเลยอ่ะ
เกิดมาปีกว่ายังไม่เปิดใจให้ผมเลยเหรอ
ไม่
ทำไมผมเป็นเด็กในสายตาพี่นามากขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เด็กดื้อด้วย
โหลื่นจัดเลยอะเออผมลืมบอกข้อดีไปนะอันนี้เรื่องจริงนะไปใช้ BlueStacks ห้าแล้วเมาส์ไม่ค่อยหลอนนะ
จริงเหรอ
ใช่
งั้นต้องโหลดให้เลยเดี๋ยวลบทิ้งเลยอันเก่าเนี่ยแล้วพี่จะยิงหัวง่ายขึ้นปะเพราะปกติพี่ยิงหัวไม่ได้เลยอะ
ถ้าพูดง่ายๆคือถ้าถามว่า เอฟ พี เอส มีผลไหมมีผลนะก็คือถ้าหากว่ายิ่งลื่นมันก็จะยิ่งแบบว่า control อะไรพวกนี้ง่ายไอ้ที่ผมยิงหัวง่ายเพราะว่านั่นแหละมัน
แชร์แชร์
control ง่ายนะ
แล้วทำไมไม่ได้บอกปล่อยให้ใช้อะไรอยู่ได้ก็เป็นซะอย่างเงี้ยคือเห็นเราเป็นคนสุดท้ายไงเรามันไม่สำคัญ
เอ้ย โอ้โห
มีอะไรดีๆไม่เคยบอก เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเคยไหมที่จะเห็นพี่เป็นคนแรกอ่ะไม่เคยอยู่นอกสายตาตลอด
เก็บกดมาปะเนี่ยมีคนมีคนขวามือพี่นะ
อะไร อะไร โอ้แล้วลงอะไรตรงเนี้ย
ไหว
เอ้ยเห็นตอนช่วงนี้เขาฮิต skill ลิงปะ
ใช่ใช่ผมก็เล่น
เอาทำไมไม่แหน่ไหมไม่บอกอีกแล้วปล่อยให้ใช้ไอ้หลอกอยู่ได้อ๋อ
เอา เอา
ไม่เคยอ่ะมีอะไรดีๆอ่ะมีจะแบบทักมาบอกอะมีไหมไม่มีไม่บอกปล่อยให้เล่นโง่ๆอยู่ตลอด เออ
เอาไป
แรงก็ตก
โอ้ขนาดเลยอ่ะ
ใช่ปล่อยให้เป็นไก่เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยเคยไหมที่จะแบบสอนให้เก่งอะเคยปะไม่เคย เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกพี่อ่อนๆอยู่ อุ้ยมันยิงเฮ้ยอย่าเพิ่งไปสู้กับมันดิ
เฮ้ยผมไม่ได้สู้
คนอะไรมียาเปล่า
ไปเป็น
มันสองตี้เหรอทำไมพี่มองไม่เห็นเลยวะ
อยู่ข้างบนกันหนึ่ง
ข้างบนไหน
ข้างบนเขา
พี่ขึ้นเขาได้ปะ
ระวังเด้อระวังระวังมียาให้ผมไหมอะ ระวังตายนะ
มันตายแล้วมันตายเลยมันเหลือตัวเดียวใช่ไหม
ไม่รู้อะเอายาไหมหน่อยหน่อยข้างล่างสองตัวนะ อยู่
ล่างสองตัวไหน
ข้างล่างของผมเนี่ย
อะบ้านแอลนะ
ไม่ใช่กองบ้านแอลกองเนี่ยอยู่ใน
ได้
เดี๋ยวเอายามาให้ผมรู้อย่า
พูดดีๆก่อนเดี๋ยวจะเอาให้
เอายามา
ก็มาเอาดิ อ๋อ
ขอยา
เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยดื้อไง
อย่าไปเดี๋ยวโดนยิง
ดื้อแล้วตั้งชื่ออะไรเนี่ย สามบีบงบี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 อะไร
ไปขึ้นไปเอามัน
อ๋อ
ไปเอามันลง
รู้แล้ว ว้าย
น้องหนึ่ง
โอ้โหปล่อยให้มันยิงเราได้ไงอ่ะ
ก็น็อกแล้วไง
คือใช้เราเป็นตัวแท้งอยู่แล้วเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ไปข้างหน้าเหรอเนี่ย
เก็บของยัง
เก็บแล้วลื่นจัดดึงหัวยังง่าย
อยากโหลดบ้างอ่ะ
ก็เดี๋ยวโหลดให้ก็ส่งที่อยู่มาสิ
ทำไมไม่โหลดมาตั้งแต่แรกก่อนจะเล่น
ไม่ก็ไม่ก็แรกก็นึกว่าพี่นารู้เอาจริง
โอ้ ไม่รู้
เอาจริงก็ก็
ทำอะไรเป็นที่ไหนล่ะ
ไม่ก็ก็นึกก็รู้รู้รู้
เล่นเป็นอย่างเดียว
ไม่ก็นึกก็รู้อยู่แล้วไง
ไม่ต้องพูดหรอกไม่อยากให้เล่นเก่งก็บอกกัก
<laughs> ลองกักไม่ได้กักไม่ได้งอไม่ได้งอนี่ไงก็วันนี้ก็มาบอกนี่ไง
พี่ไม่ได้งก ช่างเถอะ
เป็นไรอีกอะ
ช่างเถอะ มันไม่สำคัญ
เออสำคัญอย่าง
ยังไม่มีปืนใกล้เลยอ่ะมีปืนรูดปะ
ผมชอบบริการห้างตรงที่ว่าเวลารีเมาส์แล้วแบบมัน มันไม่หลอนอะมันมันเลื่อนแล้วมันเลื่อนตลอดอะไอตอนเอาผมผมขอเปรียบเทียบนิดนึงนะไอตอนที่ผมใช้อันเก่าอะคือแบบ
หืม
เวลาผมรีเมาส์มันชอบหล่อนอะแล้วแบบเมาส์มันชอบหล่อนเนี่ยแกนี่
เป็นนี่ก็เป็นอยู่ต้องกดดีหลายรอบเลย
ใช่ปะใช่ปะ
ต้องกดนั่งด้วยใช่
อ่ะใช่ใช่ใช่เขาผมก็เป็นอันนั้นอะ
ต้องกดนั่งตลอดเวลาแล้วคนดูก็ชอบถามทำไมชอบนั่ง แล้วโจอะชอบนั่งปะ
ไม่ได้ นั่งอะไร
นั่งอึ
เกี่ยวอะไรนั่งเออ
อะไรติดคอ
<coughs> ฮะ ไม่มี
อะไรติดคอเหรอ
ไปนะพี่
อะไร
<laughs> ฮะ
เดี๋ยวนี้พูดอะไรตีนตีนอย่างนี้เลยเหรอ
เออผมอยากกินตีนไก่
ไม่น่ารักเลยนะ
อยากอยากกินตีนไก่
โจไม่น่ารักเลย
ก็ใช่สิผมมันไม่น่ารักสำหรับพี่นานี่จะไปสู้ไอ้คนนั้นได้ไง
คนไหนอะ
ไม่รู้
แล้วดูดิคือไม่คิดจะรอเลยเหรอโอ้โหเล่นคนเดียวไปเล่นกดโซโล่ไป ฮะ คือถ้าจะเล่นอย่างนี้นะ ไปเล่นโซโล่นะแนะนำ
หน้าผมโลโลหน้าผมโลโลพี่นาโลมันเจ็บแล้วพี่นา
คือยังไงก็ช่วยไม่ทันหรอก
ช่วยทานเร็วขอให้พี่นามาเร็ว
มองไม่เห็นอยู่ไหนล่ะ พี่อ้อมหลังได้ปะ อ้อมไกลเลยอะ อย่าตายนะ ป๋าโจมาแล้วป๋าโจอย่าตายนะ เขามาแล้ว
จะแตกแล้ว โอ้พี่นาไม่ช่วยผมเลย
วิ โห ป๋าโจ ก็บอกว่าให้รอก่อน
ไม่ช่วยผมเลย โอ้
อะไรของเราเนี่ยโอ้โหแล้วเรารีบวิ่งไปคนเดียวทำไมอ่ะ โอ้แรงตกเลย อ้า โอ้อุตส่าห์อยู่แรงแดง
เอาตรงนะไม่เล่นอะไม่เล่นนานอะ
เล่นอะไรเนี่ยแล้วไปบุกอะไรอ่ะโอ้
ก็ใช่ดิฝีมือผมมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่พี่นาก็เลยเปลี่ยนไปอะเห็นผมอ่อนลงก็เลยพี่นาเลยไม่สนใจผมเลยนี่เดี๋ยวนี้
ใช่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  ใช่ใช่ไปขอไปเล่นกับคนแรงแกนดีกว่า
ใช่สิ เอาแล้ว
จะเล่นต่อปะเนี่ยเอาแรงคืนให้เลย
แล้ว
หล่นลงมาอยู่ไดมอนด์สี่เลย
แล้วจะทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ
จะเล่นไหมก็แยกย้ายเลยเหอะ
เอาทำไมอะ
เบื่อแล้ว
เอาเบื่อผมเรื่องอะไรเนี่ย
จะไปเล่นกับคนที่เขาอยู่แรงแกน ไม่อยากเล่นด้วยหรอกไดมอนด์น่ะ
โอ้โห โอ้
อ่อนแอก็แพ้ไปนะ
โอ้โห ขอแก้มือไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอ้า
ไม่ได้ ว่าจะไปขอเล่นกับราชาหล่อเท่หน่อย
เอ้ย ได้ได้
หยอกเล่นหยอกเล่น
แค่สีผมมันแค่ไดมอนด์พี่นะก็เลยไม่สนใจผมนี่
หยอกเล่นเดี๋ยวโหลดให้ด้วยนะ BlueStacks ห้าเนี่ย
โอเคได้ได้ได้แต่ผมบอกเลยนะ BlueStacks ห้าเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเล่น Free Fire อย่างเดียวก็ได้นะเล่นเกมอื่นก็ได้นะพี่นะลื่นเหมือนกันลื่นหมดเลย
เล่นอยู่แค่เกมเดียวตอนนี้
อ๋อเล่นเหลือแค่เกมเดียวใช่ปะ
ใช่
ก็คือไปแล้วใช่ไหมไม่เก็บ rank เอาผมแล้วใช่ไหม
แค่นี้แหละแยกย้ายเหอะเก็บไปก็คงแรงไม่บวกหรอกดูท่าทางนะเนี่ย เก็บมาตั้งนานแรงลบเฉยเลย อ๋อ
โอเคโอเค
แค่นี้แหละบาย
โอ้โหมีโอ้
ดีป่ะท่าเนี้ย โอเค เราก็เป็นเด็กดีเหมือนกันนี่
กดออกไป
อ้าว
สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo ที วี ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
Never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.